วันนี้ชูก็ได้เดินทางมาที่วัดสวนธรรมปิติอีกเช่นเคยนะคะ มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
ออกเดิ นทางสู่ทางบุญ เติมใจละมุนไปกับเรา
ณ ตอนนี้ชูก็ได้เดินทางมาถึงที่วัด
ออกเดินทาง
เรียบร้อยแล้วนะคะ
สุข เที่ยววัดเที่ยวไทย ไปนำกันเด้อ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในกราบหลวงปู่กันค่ะ
บรรยากาศก็คือ
ครับ
การหนาวทดสอบน้อย
โอ้หนาวเริ่มหนาวทดสอบ
ๆอันเล่ากับสิบสอง
ครับ
อันนครพนมบึงกาฬกันสิบสอง
ครับ
อันภาคเหนือ เชียงรายกับน่านก็สิบสองโอ
โอ้เริ่มหนาวเนาะ
้ อันไซบีเรียสิบเอ็ด
ครับ
อันรัสเซียก็สิบเอ็ด
โอ้เริ่มหนาวลงมาอีกแล้ว
เออค่อยๆหนาวไปนะ
ครับ
แล้วก็หาซื้อผ้าห่มกาค้นไปเด้อ
<laughs>
ถ้าไปลาวก็มีว่าสั่นขาน้อยว่านะ
ครับ
ไป อีหยังก็ <laughs> ตั้งแต่จะบูดกับว่าอืดคือกันว่าสั่น้
โอ เพชรบูรณ์ก็มี
เออโอ้
ครับ
<laughs> สำเร็จหรอก
โอ้สาธุอ่ายี่สิบเก้าสามสิบเมษาเด้อพี่น้องเด้อให้รวยอีดอกอ่า อ่าดวงที่เปิดอยู่ดอกกูว่า โอ้โหได้ว่าเมษาสิรวยอีดอก
ได้ได้นั่งรถ
<laughs>
ใครอยู่บ่มีโทษนั่นโดเสมอ
เออบ่มีครับปู
รวยยังไงก็รวย
สาธุ
ยี่เก้าสามสิบเมษาก็รวย
โอ้ บอกฮอดมือที่รวยป้อมสาธุ อยากจะเห็น เออเอาสาธุดังๆสามครั้ง ดังๆ ตังเยอะๆสาธุ